สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ทีเด็ดจากลูกตั้งเตะกลายเป็นเครื่องหมายการค้าไปแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลในยุคของมิเกล อาร์เตตาซึ่งล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งใช้วิธีนี้ดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหมาดๆซึ่งนิโคลัส โจเวอร์หนึ่งในผู้ช่วยของกุนซือชาวสเปนิชคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ หากอยากรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน มาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นิโคลัส โจเวอร์ เริ่มต้นเส้นทางการเป็นโค้ชฟุตบอลกับสโมสรชื่อดังในฝรั่งเศสอย่างมองปลีเย่ในบทบาทนักวิเคราะห์เกมตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบหก และมีช่วงเวลาหนึ่งในปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่เขาไปทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ให้กับทีมชาติโครเอเชียชุดใหญ่ ก่อนที่หลังจากนั้นโจเวอร์จะได้รับโอกาสมาทำงานที่อังกฤษกับเบรนท์ฟอร์ดในยุคของดีนสมิธต่อด้วยในยุคของโทมัสแฟรงค์ในฐานะโค้ชตั้งเตะระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนที่หลังจากนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าตัวไปร่วมทีม ซึ่งกับทีมเรือใบสีฟ้านะครับโจเวอร์เข้ามายกระดับทีมอย่างชัดเจน และทำให้แมนซิตี้นะครับมีลูกตั้งเตะที่อันตรายมากขึ้น เพราะฤดูกาลก่อนหน้าที่โจเวอร์จะเข้ามาทำงานในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแมนซิตี้นะครับทำประตูจากลูกตั้งเตะไปเพียง สิบเอ็ด ประตูเท่านั้น คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ รั้งอันดับที่ สิบ ของทีมที่ได้ประตูจากลูกตั้งเตะมากที่สุด แต่ทันทีที่โจเวอร์เข้ามาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะครับแมนซิตี้กลายเป็นอันดับหนึ่งทันที ด้วยการทำไป สิบเจ็ด ประตู และฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับแมนซิตี้เขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ด้วยการทำไปถึง สิบสาม ประตู รั้งเป็นอันดับที่ สี่ และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในบั้นปลาย การกลับไปทำงานที่บ้านเกิดของอันเดรส จอห์นสัน อดีตโค้ชลูกตั้งเตะของอาร์เซนอล ก็ทำให้มิเกล อาร์เตต้าจำเป็นต้องมองหาผู้เชี่ยวชาญด้านลูกเซตพีซคนใหม่ ก่อนที่สุดท้ายนะครับ จะมาลงเอยกับนิโคลัส โจเวอร์ หลังทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันที่แมนซิตี้ โดยมิเกล อาร์เตต้านะครับพูดถึงนิโคลัส โจเวอร์ว่า เขาเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ และมีคุณค่าสำหรับเรา เขาจะร่วมงานกับเรา ชื่อของเขาคือนิโคลัส โยเวอร์ และผมเคยร่วมงานกับเขามาก่อนที่ซิตี้ และการเข้ามาของนิโคลัส โจเวอร์ที่อาร์เซนอลนะครับ เขาก็สร้าง Impact ให้กับทีมได้อีกครั้ง หลังไอ้ปืนใหญ่ทำประตูจากลูกตั้งเตะ หก ประตูในช่วง สาม เดือนแรก ซึ่งเทียบเท่ากับทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบ หรือก่อนที่โจเวอร์จะเข้ามานั่นเอง ก่อนที่สุดท้ายแล้ว ฤดูกาลดังกล่าว อาร์เซนอลจะจบซีซั่นด้วยการทำประตูจากลูกตั้งเตะไปถึง สิบหก ประตู รั้งเป็นอันดับที่ สาม ของพรีเมียร์ลีก และมีค่า เอ็กซ์ จี จากลูกตั้งเตะเพิ่มจาก ศูนย์จุดหนึ่งเก้า มาเป็น ศูนย์จุดสี่สอง ต่อเกมในขณะที่เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ อาร์เซนอลทำประตูจากลูกตั้งเตะไปทั้งหมดถึง ยี่สิบ ประตูด้วยกัน เป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งจากผลงานดังกล่าวนะครับ แสดงให้เห็นแล้วว่า นิโคลัส โยเวอร์นั้นเข้ามามีบทบาทและมีความสำคัญต่อทีมมากขนาดไหน และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ